ครับก็ กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วเนาะ กับช่อง บ้านสะพาเพลินนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับน้องเบลนะครับเบลร้อยนะครับ เบลนะครับเบลอาร์นะครับ ก็ เป็นรถ จอดนานนะครับ ก็ ทางบ้านให้เอามาดูให้เนาะก็ หลักๆแล้วนะครับ เครื่องหรืออะไรก็ ไม่ได้มีความเสียหายเนาะก็จะมี ล้างคาบูนะครับ แล้วก็ เช็คระบบไฟนะครับ ค่อนข้างแข็งมากครับ ก็หม้อกรองเนาะ ก็ เมื่อสักครู่นี้ ผมก็ลอง สตาร์ทดูไฟนะครับ ปรากฏว่าไฟไม่มาเนาะ แน่นมากๆครับ ปรากฏว่าไฟไม่มานะครับ เพราะว่า ตรงนี้ครับ สายตรงนี้นะครับมันโดนหนูหรือว่าแมงสาบก็ไม่ทราบเนาะมันกัดมันรั่วเนาะแล้วทีนี้ มันก็มาติดอยู่กับโครงอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมขยับกล้องมาให้ดูใกล้นะครับ เนี่ยครับ สายตรงนี้นะครับ มันรั่วเนาะแล้วมันก็จิ้มอยู่กับโครงเนาะ แล้วทีนี้ไฟมันไม่มีครับ ไฟมันไม่มี พอไฟมันไม่มีผมก็เลย ไปหา ทีแรกก็ไปหาคอยมาเปลี่ยน อันนี้เป็นคอยของVR นะครับ เป็นคอยของ VR ก็มาใส่ก็ไม่มีไฟเหมือนกันเนาะ คอยตัวนี้กับของเบลใส่กันได้นะครับ แต่ว่ามันลักษณะไม่เหมือนกันเฉยๆ ก็ไม่มีไฟทีนี้ก็เลยมาแกะ ตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็มาขยับสายไฟ ปรากฏว่าไฟออกแสดงว่าเป็นกับเนี่ยครับตัวนี้แหละ น่าจะเป็นหนูนะไม่หนูก็แมงสาบสองอย่างนี้แหละครับ ก็ ไฟมาแล้วเนาะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะระบบไฟก็โอเค ทีนี้ก็จะ ทำการล้างคาบูนะครับโอ้ยแน่นมากตรงนี้ แล้วก็ เปลี่ยนสายน้ำมันนะครับ ก็ซื้อมายาวเมตรหนึ่งเลยเนาะเผื่อได้ เปลี่ยนให้ คันอื่นด้วยเนาะ ถอดตัวนี้เอาไปซื้อเนาะมันจะได้เพราะว่า3สายนี้นะครับมันขนาดไม่เท่ากันนะครับถอดปลั๊กตัวนี้ไปเลยนะครับปลั๊กดูด โอเค แล้วก็จะมาทำการ ถอดคาบูมาล้างนะครับ ก่อนอื่นก็ ทำความสะอาดนิดนึงเนาะ รู้สึกว่าคันนี้ก็ น่าจะไม่ ค่อยได้แกะเลยเนาะก็ สกปรก นิดนึงครับผม พอล้างแล้วก็ ดูสะอาดขึ้นมาหน่อยนึงครับ จะต้องล้างถังด้วยนะครับเพราะว่า น้ำมันในถังมันเน่าแล้วเนาะแล้วก็ ดึงสายออกมาแล้วน้ำมันมันไม่ไหลออกมานะแสดงว่ามันตันนะครับตันแล้วก็ต้องล้าง สนิมอะไรออกด้วยนะครับ แกะคาบูออกมาแล้วเนาะก็ อันนี้ก็ติดมาด้วยเนาะมันดึงไม่ออกนะก็ช่างมันเนาะก็ล้างอย่างนี้แหละ คาบูตัวนี้ก็ ลูกชักค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเล็กกว่า ของ RC เยอะเลยนะครับ ก่อนที่จะล้างข้างในนะก็เราก็ทำการล้างข้างนอกก่อนนะครับให้มันสะอาดหน่อยนะครับเพราะว่าดินข้างนอกจะได้ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับข้างในเนาะก็ล้าง ให้สะอาดพอสมควรเลยเนาะก็ แกะล้างข้างในนะครับน้ำมันมันเน่าแล้วเนาะ เราก็ต้อง ล้างเข็มนะครับเข็มน้ำมันแล้วก็ นี่นะครับ ดูสิครับ คราบเขียวเต็มเลยเนาะ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับเพราะว่า โหแน่นตึ๊บเลยครับ น่าจะ คาบูเหมือนไม่เคยแกะเลยเนาะ อากาศ ค่อนข้างร้อนครับช่วงนี้ ร้อนฝนไม่ตกเลยเนาะ แกะยังไงออก ค่อนข้างแน่นมากเลยครับจะแกะยังไงออกเนี่ย <coughs> โอ้ ไม่ยอมออกเลยนะเนี่ย ไม่ออกด้วย แน่นตึบเหมือนกันเลย ออกแล้ว นึกว่าจะไม่ออก ดูน้ำมันมันเน่านะครับน้ำมันมันเน่า มันกัดลูกลอยด้วยนะครับเนี่ย กัดลูกลอยเป็นแผลเลยครับ ถ้าลูกลอยรั่วก็คือใช้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย จะต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันรั่วหรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับก็ รูตันนะครับเนี่ยตันไปแล้วนะครับ งานเข้าผมแล้วครับเนี่ยลูกลอย รั่วจริงๆนะครับเนี่ยเป็นรู 1 2 2รู3รู รัวเลยครับ ต้องลองดูว่ามันจะบัดกีได้อยู่นะครับ ครับที่แรกก็ว่าจะวัดบัดกรีนะครับเนี่ยแต่ทีนี้ น้ำมันมันไปขังอยู่ข้างในนะครับเยอะเลยครับเนี่ย <coughs> ก็ผมก็เลยมี คาบูนะครับคาบู Y 80นี่แหละหรือ Y 100อะไรนี่แหละนะ คือเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยเนาะ แต่มันจะต่างกันแค่ตรงนี้เอง ตรงคอนะครับนอกนั้นก็ คล้ายๆกันเลยครับ ไม่รู้ว่า ลูกลอยมันจะ ใส่กันได้ไหมเนาะเดี๋ยวลองแกะดูครับ ใส่กันได้ก็ใส่เลยเนาะ ว่ามันจะเสียเวลาเนาะ น้ำมันมันรั่วเข้าไปข้างในครับ อยู่ในลูกลอย ถ้าอาการเป็นอย่างนี้ก็คือ ใช้งาน ไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันมันอุดไม่อยู่นะครับแล้วน้ำมันมันจะไหล ทิ้งเลยนะครับ คาบูตัวนี้ก็ เป็น ลูกลอยพลาสติกนะครับ แปลกดีเหมือนกันนะ นั้น น่าจะใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูก่อน เหมือนกันแหละผมว่า มันต้องหัก เราต้องหักตัวนี้ลงไปนิดนึงนะ หักตัวนี้ลงไปนิดนึง มันจะใช้ได้ มันน่าจะเป็น ลูกลอยพลาสติกอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันไม่ผุเนาะ อายุการใช้งานก็ น่าจะยาวนานกว่า ได้นะครับเนี่ยได้นะ เดี๋ยวต้องลองเป่าดูนะครับเดี๋ยวผมหา สายยางมาเป่าดูเนาะ แล้วก็เอาสายยาง สวมใส่ตรงนี้เนาะตรงท่อน้ำมันเข้า แล้วก็เป่าแล้วก็ปิดเปิดปิดเปิดดูนะครับ โอเคนะครับได้นะ ไม่ต้องบัดกีแล้วเนาะ นะครับแล้วก็ลอง เอาถ้วยมาประกบดูก่อนนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ ประกบแล้วก็เป่า ต้องดัดจนกว่าจะได้นะครับให้มันเป่า แล้วมันออกนะครับ นี่ได้แล้วนะ ก็ น่าจะได้แล้วนะครับเราดัดตัวนี้ช่วยด้วยนะครับตัว ข้างหลังเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับตรงครีบตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ดัดให้มันไม่ลงไปลึกมากเกินไปนะครับเพราะว่า ถ้ามันลงลึกมากเกินไป มันจะทำให้ เข็มนะครับเข็มหลุดนะครับตูดเข็มมันจะหลุดแล้วมันจะ เวลานั้นมันจะใส่ยากนะ มันใส่ไม่ยากครับแต่ว่า มันจะถอดบ่อยเนาะก็ ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าโอเคครับ
ใช้ได้ ใส่เข็มไปเลยแล้วกันนะ ใส่นมหนูเนาะ นมหนูก็ใส่ตามปกติ เนี่ยนมหนูก็ตรงนี้ก็ ลงแล้วนะครับ
แน่นขนาด ต้องใช้ รถเชื่อมตีออกมาเลยนะครับเนี่ย ลืมล้างตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ เนี่ยครับไม่มีรูตันไปเลยครับ ลืมล้างครับเดี๋ยวล้างแป๊บนึงเนาะ ไม่มี ปั๊มลมก็ ทำงานลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำได้เหมือนกัน ก็แก้ขัดกันไปเนาะ คล้ายๆของ Suzuki RC นะครับเนี่ย คล้ายๆกันเลยครับ เหมือนกัน คาบูก็ยี่ห้อเดียวกันนะของมิคุนี่นะครับ แต่ว่ามันก็ทรงไม่ค่อยเหมือนกัน คาบูค่ายเดียวกัน ทาไม่ต้องทาเยอะนะทานิดๆก็พอครับ ฝั่งนี้ก็ทา ตรงนี้เนาะ เฮ้รูมันตันหรือเปล่าเนี่ย ตันอีกแล้วนะครับ ต้องเขี่ยให้มัน ออกมาดีๆนะครับเนี่ย ลืมดู เดี๋ยวเราเวลาเราไล่น้ำมันเราก็ต้องเปิดรูนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ทา ตรงถ้วยนี้กันเลยนะก็ ทาไม่ต้องทาเยอะมากครับ ทานิดๆก็พอแล้ว คาบู รุ่นนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเรื่องของน้ำมันท่วมนะ สังเกตดูแล้วมันค่อนข้างที่จะ อุดน้ำมันอยู่ดีนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เช็คอีกทีนะครับเอา สายเสียบแล้วก็เป่าเหมือนเดิมนะ โอเคได้แล้ว ทีนี้ก็ เอาวางไว้อย่างนี้แหละแล้วก็ไปล้างถังเนาะ เดี๋ยวจะถังมาล้างสักหน่อยนะครับ ก็ สรุปแล้วก็ไม่เป็นไรมากนะครับ ก็ แค่ มีสายไฟขาดนะครับ แล้วก็ ล้างคาบูนิดหน่อยนะก็ติดแล้วนะครับ รถก็ ส่วนมากรถมัน ไม่ได้พังง่ายๆครับ เครื่องยนต์มันก็ ทนใช้ได้อยู่นะครับ ก็เลย จอดนานก็เลยเป็นอย่างนี้ครับทุกคันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไป แค่เพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดแต่ประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ อยากจะเร่งคลิปให้มัน สั้นๆนะครับ จะได้ ดูกันสั้นๆเนาะไม่ต้องดูยาวมากเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่มากดเข้ามารับชมเนาะสวัสดีครับ